เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูนะคะและก็นักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนปลายทางวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคุณครูกฤชกรจันเพชรนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ปีที่สี่นะคะเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดกันถึงการบำรุงรักษาดินนะคะการบำรุงรักษาดิน ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างที่เราจะช่วยบำรุงรักษาดินได้นะคะก่อนอื่นขอไปดูผลงานจากเพื่อนนักเรียนปลายทางกันก่อนนะคะขอไปดูที่สไลด์พร้อมๆกันนะคะนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทางต่างจังหวัดก็ได้เรียนรู้พร้อมกันนะคะอันนี้เป็นภาพจากโรงเรียนบ้านท่าศาลานะคะเขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงรักษาดินนะคะวาดเป็นภาพนี่จับเป็นกลุ่มเลยกลุ่มละสามคนวาดเป็นภาพแล้วก็บอกวิธีการนะคะตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวนะคะจากโรงเรียนบ้านท่าศาลาขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ นะคะนี่แต่ของเราทำใส่สมุดใช่ไหมคะทำเป็นรายบุคคลนะคะอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะจากโรงเรียนบ้านสะสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับดินนะคะวาดเป็นรูปนะคะแล้วก็เขียนบันทึกกิจกรรมลงไปในกระดาษ เอ สี่ นะคะจากโรงเรียนบ้านสะสี่เหลี่ยมจังหวัดชัยภูมินะคะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ นะคะส่งมาหลายคนแต่คัดเลือกที่สวยงามนำมาออกอากาศกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะก่อนอื่นขอมาทบทวนนะคะจากหนังสือเรียนกันนะคะตอนนี้ให้หนูๆหยิบหนังสืออ่านขึ้นมาค่ะเล่มนี้ค่ะ อ่าเล่มนี้เจอไหมคะ ขอเปิดไปที่หน้า สามสิบห้าเมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการ นะคะวิธีการบำรุงรักษาดิน มีด้วยกันอยู่ห้าวิธีที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะมีการปลูกพืชคลุมดินการปลูกพืชแบบขั้นบันได การไถพรวนการจัดทำทางระบายน้ำและการปลูกหญ้าแฝกนะคะอันนี้เป็นห้าวิธีที่เราได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับการบำรุงรักษาดินวันนี้เราจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมแต่ก่อนที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนลองอ่านความรู้ในหน้าสามสิบห้าก่อนพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะคะปลายทางด้วยอ่ามาแล้วเอาละพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ นะคะยอดเยี่ยมเลยเขาบอกว่านอกจากจะปลูกพืชแบบขั้นบันไดปลูกหญ้าแฝกจัดทำทางระบายน้ำปลูกพืชคลุมดินเพื่อป้องกันการกัดเซาะหน้าดินแล้วการป้องกันการพังทลายของดินส่วนการบำรุงรักษานั้นนะคะให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอาจทำได้โดยการไถพรวนเพราะว่าพลิกให้ดินด้านล่างได้รับออกซิเจนใช่ไหมคะการใช้ปุ๋ยคอกบำรุงดินเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆไม่เหลือสารเคมีตกค้างในดินนะคะ และตลอดจนปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับการปลูกพืชชนิดอื่นพืชตระกูลถั่วนั้นจะเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินเพราะบริเวณปมรากถั่วนั้นมีไนโตรเจนอยู่เป็นจำนวนมากเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะอันนี้เป็นข้อสรุปนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการบำรุงรักษาดินนะคะแต่วันนี้เราก็ยังมีการบำรุงรักษาดินมาให้เรียนรู้เพิ่มเติมกันขอไปดูจากสไลด์นะคะการบำรุงรักษาดินแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้มีผลงานจากโรงเรียนปลายทางส่งเข้ามาในเรื่องของสมุดภาพเล่มเล็กใช่ไหมคะ อ่าเราลองไปดูว่ามีโรงเรียนใดบ้างโรงเรียนแรกมาจากโรงเรียนประชาวิทยาคารนะคะมาเยอะเลยส่งผลงานผ่านทาง เฟซบุ๊ก เข้ามานะคะขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนประชาวิทยาคารด้วยค่ะนะคะโรงเรียนอะไรอีกโรงเรียนบ้านไทรทองนะคะก็ส่งเข้ามาบอกว่าที่โรงเรียนเสร็จแล้วได้คะแนนกันทุกคนแล้วปรบมือให้โรงเรียนบ้านไทรทองด้วยค่ะ นะคะโรงเรียนอะไรอีกนี่ครับของผมคนเดียวเลยคุณครูก็ถ่ายมาโรงเรียนบ้านสายญาตินะคะของผมครับเรียบร้อยแล้วประโยชน์ของดินขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านสายญาติด้วยค่ะนะคะโรงเรียนอะไรอีกนี่ค่ะกำลังให้นักเรียนทำผลงานเลยค่ะคุณครูคนสวยกับนักเรียนน่ารักจากโรงเรียนวัดปากไพรขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนด้วยค่ะ นะคะโรงเรียนอะไรอีกคะมาจากโรงเรียนวัดหนองคันนะคะโรงเรียนวัดหนองคันบอกว่ามีสี่คนทำครบทั้งสี่คนแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนวัดหนองคันด้วยค่ะ นะคะหมดหรือยังมาจากโรงเรียนวัดรักขิตวันนะคะบอกว่าเด็กๆทำผลงานเรียบร้อยแล้วโรงเรียนวัดรักขิตวันนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนค่ะ นะคะโรงเรียนอะไรอีกหมดหรือยังนี่นะคะคุณครูคนสวยจากโรงเรียนวัดรักขิตวันก็บอกว่าถ่ายภาพมาให้ดูด้วยห้องเรียนปลายทางร่วมเรียนรู้กับคุณครูต้นทางนะคะสวยงามมากและก็โรงเรียนอนุบาลดวงใจแม่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเก่งมากเลยทีเดียวโรงเรียนอะไรอีกคะอ่าหมดแล้วนะคะหมดแล้วเอาละเหล่านี้ก็เป็นผลงานที่ส่งมาทาง Facebook ให้ได้ชมกันว่าเราเรียนรู้ร่วมกันระหว่างต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางวันนี้มีข่าวสำคัญของคนไทยใครทราบบ้างว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรสำคัญเกิดขึ้นคะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ก็คือจะมีการ วันนี้ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
คนที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
คนที่
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่ออะไรคะ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ชื่ออะไรนะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่าชื่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันนี้จะรับตำแหน่งเป็นวันแรกเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ ยี่สิบเก้า นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวมาฝากสำหรับนักเรียนที่ควรจะรู้กันทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะเอาล่ะวันนี้เรามาเตรียมความพร้อมด้วยบทเพลง Chicken Dance กันดีกว่าทั้งหมดลุกขึ้นยืนเลยทั้งต้นทางและก็ปลายทาง อ่าพร้อมพร้อมแล้วนักวิทยาศาสตร์น้อย นักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นไงคะ โอ้โห เมื่อกี้ เด็กหญิงปูเป้ออกสเต็ปน่าดูนะคะ ออกสเต็ปกำลังสนุกสนานเลย กล้องจับไปพอดีนะคะ เด็กหญิงปูเป้นะคะ เป็นไงคะ เตรียมความพร้อมกันขยับไม้ขยับมือ อ่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคอะไรรู้ไหม โรคออฟฟิศซินโดรม โรคนี้เป็นยังไง คะ คือจะเป็นในพวกที่ทำงานออฟฟิศทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ รวมไปจนกระทั่งถึงเด็กที่ติดเกมนะคะ เพราะว่ามือไม้จะไม่ได้ขยับแล้วหลังก็จะเป็นไงคะ ปวด เพราะว่านั่งผิดท่าหลังก็จะปวด มือก็จะเป็นนิ้วล็อกนะคะ นิ้วล็อก เพราะฉะนั้นต้องรู้จักขยับ